จากคลิปที่เราทำแหนมหมูสามชั้นกันไปนะครับ ตอนนี้ได้ที่แล้วละครับนำมาทอดกันดีกว่าครับ กับแหนมหมูสามชั้นครับผม เริ่มจากนะครับเราก็นำแหนมหมูสามชั้นที่ได้ที่แล้วนะครับนำออกมาหั่นเลยครับ เราจะหั่นชิ้นใหญ่สักนิดนึงขนาดพอคำนะครับ เพื่อเวลาที่เราไปนำไปทอดเนี่ยครับจะได้กรอบทั่วถึงครับผม หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเรานำมาใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบครับ ที่เราต้องใส่แป้งทอดกรอบก็เพราะว่าเวลาที่นำไปทอดเนี่ยแหนมของเราจะได้ไม่ออกเหนียวครับ จะได้ออกกรอบและแห้งๆครับผม เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับนำแหนมที่คลุกแป้งแล้วนะครับ ลงไปทอดครับ เราให้เหลืองสักนิดนึงนะครับ ระหว่างนี้ก็คนอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้แหนมของเราเนี่ยมีสีเหลืองทองและกรอบอย่างทั่วถึงครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขาจะค่อยๆเซตตัวนะครับ น้ำมันเราก็จะไม่เหนียวด้วยครับผม หลังจากที่ได้ที่แล้วนะครับ ก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้แหนมหมูสามชั้นกรอบๆแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับว่าทานกับผักสดๆกับขิงพริกขี้หนูฟินสุดๆครับ แหนมหมูสามชั้นไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ